สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคการปรุงดินนะครับในแบบฉบับของไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็การเตรียมแปลงนะครับอันดับแรกก็คือการเตรียมแปลงนะครับอันนี้เราจะเตรียมแปลงเป็นพวกผักกินใบนะครับไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลีนะครับผมผักสลัดคะน้ากวางตุ้งนะครับได้หมดเลยนะครับ คือเราจะยกร่องนะครับผมไถดินให้ร่วนก่อนนะครับแล้วก็ยกร่องระยะความกว้างของแปลงก็คือเมตรห้าสิบนะครับแล้วทีนี้การปรุงดินนะครับเราก็จะใส่ อินทรีย์วัตถุหมักนะครับผมจะไม่ใช้คำว่าปุ๋ยเพราะว่าเอ่อมันคือ มากกว่าปุ๋ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของธาตุอาหารแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างของดินนะครับแล้วก็ทำให้ดินมีชีวิตก็คืออินทรีย์วัตถุหมักตัวนี้นะครับมาดูใกล้ๆนะครับนี่คือเนื้อของอินทรีย์วัตถุหมัก ตัวนี้นะครับผมมันก็คือมูลสัตว์แล้วก็พวก อินทรีย์วัตถุที่ เอามาผสมกันนะครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลาย เนี่ยนะครับซึ่งในเนี้ยมันจะมีความร่วนซุยนะครับแล้วก็มีธาตุอาหารของพืชที่ครบถ้วนแล้วที่สำคัญเลยคือมันมีจุลินทรีย์ที่ดีที่เป็นตัวช่วยในการย่อยสลายของธาตุอาหารจุลธาตุต่างๆในดินนะครับจะช่วยให้พืชนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับซึ่งหลักๆที่เราสังเกตได้ก็คือราขาวนะครับราขาวแบบนี้นะครับแก่ตัวไปเป็นราเขียวก็คือไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาก็จะไปช่วยในเรื่องของการ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดิน ของรากพืชนะครับทำให้รากพืชเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับและที่สำคัญเลยก็คือมันไปช่วยในการทำให้อินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นเศษฟางเศษอะไรต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยย่อยสลายได้ดีขึ้นอีกนะครับแล้วก็ตัวพวกเนี้ยเวลาเราใส่ลงไปในดินบ่อยๆเยอะๆมันจะทำให้ดินนะครับผมมีความร่วนซุยมีความโปร่งนะครับแล้วก็ ทำให้รากพืชเนี่ยหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับเดิมทีเนี่ย ดินเนี่ยมันเป็นดินเหนียวดินลูกรังนะครับในฟาร์มของเราเราก็ใส่ตัวเนี้ยเข้าไป เยอะมากนะครับแล้วถามว่าคุ้มหรือเปล่านะครับก็คุ้มนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราปลูกพืชขึ้นมาพืชเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีคุณภาพที่ดีทำให้เราได้ขาย ในราคาที่ดีด้วยแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับประหยัดทั้งแรงงานในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันโรคแมลงเพราะว่าพืชมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วสองก็คือ ผลผลิตที่เราได้มานะครับสวยงามไม่แพ้กับการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแล้วเวลาเราไปจำหน่ายเนี่ยผู้บริโภคมั่นใจในราคาที่เราจำหน่ายเราก็อยู่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในฟาร์มนะครับเนี่ย สังเกตนะครับดินที่นี่อันนี้คือเนื้อดินนะครับอันนี้ดินยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ เห็นไหมครับว่ามีความร่วนมีความ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ นี่คือดินของเรา บำรุงมาเจ็ดปีจากดินเหนียวดินลูกรังนะครับ แต่ก่อนเนื้อดินตรงเนี้ยเป็นสีออกแดงๆนะครับ เป็นหินนะครับ เป็นเหนียวๆเลยนะครับ เราก็ทำการบำรุงแบบนี้นะครับ แปลงหนึ่งเนี่ยผมใส่ไปยี่สิบกระสอบนะครับ ถามว่าคุ้มหรือเปล่า ถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยกระสอบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ก็ สามพัน บาท สามพัน บาทแปลงเนี่ยนะครับผมผมปลูกพืชเนี่ยได้มูลค่าหมื่นกว่าบาท ยกตัวอย่างกัญชาเลยนะครับ กัญชาเนี่ยผมปลูกได้สิบห้าต้น ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ สิบห้าต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต้นทุนค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆ ห้าพัน บาท เหลือกำไรอยู่หมื่นหนึ่งต่อแปลง นะครับ ต่อแปลงเนี่ย แล้วคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ หรือปลูกกะหล่ำปีก็ได้นะครับ แปลงเนี่ยปลูกกะหล่ำปีได้ประมาณ คร่าวๆเนี่ยหกสิบ หกสิบหัวนะครับ หัวหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามโลสี่โลนะครับ ผมจำหน่ายกะหล่ำปี กิโลละ หกสิบถึงแปดสิบบาท ตีต่ำหกสิบบาทใช่ไหม หัวหนึ่งสามโลก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หกสิบหัวนะครับ ก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ เฉพาะกะหล่ำปีนะ นอกนอกจากกะหล่ำปีผมก็จะใส่พวกเป็นสลัดพวกคะน้าอะไรต่างๆ แซมไว้กว่ากะหล่ำปีจะโตผมก็เก็บผักอายุสั้นไปก่อนนะครับ เนี่ยมันคือการหมุนเวียน ทำเงินของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เหนื่อย แรงงานก็มีหน้าที่วางระบบน้ำแล้วก็ฉีดน้ำหมักนะครับ หญ้าไม่ต้องถอน เพราะว่าในเนี้ย หญ้ามันโตไม่ทันต้นผักของเราอยู่แล้ว แล้วก็เราเก็บผักไปแล้วก็รีบปั่นนะครับ แล้วก็ใส่ไปอีกเนาะแล้วพอมาฤดูฝนผมก็ปลูกหมุนเวียนก็คือผมปลูกข้าวญี่ปุ่นถ้าใครดูนะครับแล้วตอนปลูกข้าวญี่ปุ่น ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปุ๋ยมันมากเกินพออยู่แล้วในตรงนี้นะครับ นี่คือเทคนิคการ ทำปรุงดินของไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับ แล้วดินของเราเนี่ยมันก็ร่วนซุยขึ้นทุกปีนะครับ แล้วค่าความเป็นกรดเป็นด่างของของดินเนี่ยก็ไม่มี เพราะว่าตัวเนี้ยมันปรับ พี เอช ของดินให้อยู่ในช่วงที่เป็นกลาง ต้นไม้ก็ดูดธาตุอาหารอะไรต่างๆได้นะครับ คือเทคนิคเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ทำเยอะไม่ได้นะครับ ถ้าแรงงานเราไม่พอนะครับ อย่างของผมเนี่ยทำแค่สองไร่นะครับสองไร่ใช้คนทำจริงๆก็ประมาณสักสองคนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วยกันขนปุ๋ยช่วยกันดูแลรักษานะครับ นี่คืออที่ไทบ้านฟาร์มเมอร์ทำนะครับเนี่ยมาเดินดูปุ๋ยหนึ่งสองสามสี่ เดินตามมาครับผม อันนี้คือปุ๋ยนะครับที่เราใส่ นี่คือลักษณะดินนะครับที่ทางฟาร์มเรา อ๋อ นี่นี่นี่เวลาไถลงไปลึกๆประมาณเกินศอกหนึ่งนะครับ นี่คือดินเดิมเลยนะครับ มาดูดินเดิม นี่คือสภาพดินเดิม เห็นไหมครับ อันนี้คือดินเหนียว ดินเหนียวที่ทุกท่านบอกว่าปลูกอะไรก็ไม่งามนะครับ พอใส่อินทรีย์วัตถุไปเรื่อยๆครับ มันกลายเป็นดินดำแบบนี้ เนาะ ดินดำแบบนี้เลย นะครับ มันเป็นไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำดินแบบนี้แล้วปลูกอะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ดินแบบนี้มีธาตุอาหารเสริมเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัส ไม่ว่าจะเป็นอ่าแร่นะครับ อันนี้จะมีแร่เยอะนะปลูกทุเรียนปลูกอะไรได้สวยมาก แต่มันมันแน่นมันแข็งมันอ่าไม่ระบายน้ำนะครับ หลายคนเนี่ยเจอปัญหาดินแบบนี้ปลูกอะไรไม่ได้ พอดินพอดินแบบนี้ดินเหนียวดินลูกรังแบบนี้กลายเป็นดินร่วนแบบนี้นะครับ ปลูกอะไรนี่หวานกรอบอร่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใส่อินทรีย์วัตถุไปเยอะๆเนี่ย ทำให้ดินเราดีขึ้นไม่พอนะครับ ผมทำให้ผลผลิตเราเพิ่มเยอะมากขึ้นด้วยนะครับเนี่ยอยากจะฝากทุกคนว่าการปรุงดินครับ ทำได้นะครับ เพียงแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะทำยังไงนะครับ หลายคนเจอปัญหาเหมือนผมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเปลืองเงินนะครับ ทุกวันนี้ผมอยู่ได้เพราะว่าดินที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมอยู่ได้ เพราะว่า ผมไปเอาผลิตภัณฑ์คนอื่นมาขายไม่ใช่นะครับ ผมปลูกที่สวนของผมเนี่ยจากดินไม่ดีจากดินที่แย่ที่สุดนะครับ ผมทำได้ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของผม เนี่ย ทุกอย่างในฟาร์มของผมเนี่ยมันดีขึ้นได้นะครับ ด้วยอย่างเดียวเลยคืออินทรีย์วัตถุหมักนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจว่าเวลาเราปรุงดินเวลาเราทำฟาร์มทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ผมเน้นย้ำเลยว่าต้องเป็นเกษตรอินทรีย์เพราะอะไรดินมันดีขึ้นได้เพราะเกษตรอินทรีย์ครับ ดินมันดีขึ้นได้ เพราะว่ามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอินทรีย์วัตถุหมัก ไม่ใช่ว่าเราไปใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช่ว่าเราไปใช้อะไรต่างๆเข้ามานะครับ แล้วผลผลิตของเราเพิ่มขึ้นตลอดทุกปี ต้นไม้ก็แข็งแรงด้วยนะครับ นะก็ฝากนะครับ ผมใครสนใจก็สั่งได้นะครับ อินทรีย์วัตถุหมักของเราก็มีนะครับ หรือสนใจมาดูมาสอบถามมาพูดคุยนะครับ ก็ยินดีนะครับ ผมว่าทำยังไงสำหรับคนที่อยากจะทำเกษตรจริงๆ แล้วเกษตรที่ยั่งยืนจริงๆ ก็คือเกษตรอินทรีย์ เพราะดินดีแล้วก็ผลผลิตดี คนก็สุขภาพดีนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ สนใจก็ ติดต่อไปที่ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์ แล้วก็ โทรมาที่เบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ แปด สาม สี่ หก แปด นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ YouTube Channel นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ผมไทบ้านฟาร์มเมอร์ YouTube ไทบ้านฟาร์มเมอร์ นะครับ ก็จะมีเนื้อหาสาระนะครับ ในการทำการเกษตรการเพาะกล้าการทำปุ๋ยการทำน้ำหมักนะครับ อะไรต่างๆ การบริหารจัดการฟาร์มนะครับ ไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ